พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับคุณประทีป
ครับสวัสดีคุณเนตรสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่าได้ยินชัดครับได้ยินชัด
ได้ยินชัดไหมครับ
ครับได้ยินชัดนะ
เออโอ้ดีใจจังเลยครับท่านต้องเรียกท่านเลยนะเพราะว่า
เรียกคุณทวีปก็ได้ครับไม่เป็นไร
ว่าทวีปเนาะทวีปหรือว่าทีปครับ
ง่ายๆง่ายๆ ครับนี่ทวีปก็ได้ว่าประทีปประทีปอะ
ประทีปประทีปเนาะโอเค
ครับคุณประทีปครับ
ก็ต้องบอกว่า รายการของเราเป็นรายการเล็กๆแต่ว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับคุณประทีปเพราะว่า
อ่า
ท่านประทีปเนี่ยเขาต้องบอกว่า เป็นนายตำรวจระดับสูงแล้วกันเอาแค่นี้ก็พอก็ มีเรื่องมาเล่ากันนะฮะแล้วก็ พี่ประทีปเนี่ยก็เคยไปเล่าใน The Ghost 3เรื่องแล้ว ถ้าใครยังจำกันได้นะฮะก็หลายๆเรื่องนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ลองฟังกันก่อนนะ อ่ะผมตั้งชื่อเรื่องนี้ให้ว่า เด็กนรกนะฮะเพราะว่า
อ่าได้ได้เคยมีคนพูดเรื่องนี้เหมือนกัน
ตั้งชื่ออา จจะแรงไปหน่อยแต่ว่า
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆท่านฟังแล้วก็น่าจะคิดแบบเดียวกับผม
ครับ
พี่ประทีปเชิญเลยครับ
ครับก็ คำว่าเด็กนรกเนี่ยเคยมีคนพูดคำนี้เหมือนกันนะ ก็เหมาะสมเหมือนกัน
ครับ
ครับ ก็คือเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วเนี่ย ประมาณสัก6 โมงเย็นเนี่ย ร้อยเวรเหล่าได้รับแจ้งจากวัดแห่งหนึ่งว่า มีหลวงตามรณภาพที่กุฏิ
อืม
ร้อยเวรเราก็ ไปตรวจที่เกิดเหตุไปหลายคนนะไป3 คน
ครับ
ไปตรวจที่กุฏิหลวงตาเนี่ยกุฏิหลวงตาเป็นกุฏิไม้สองชั้น สองชั้นแต่เป็นห้องเดียวนะ
ครับ
หมายถึงว่าข้างล่างอ่ะเป็นพื้นเป็นกุฏิโบราณแบบโบราณนะเป็นกุฏิ ยกสูงสูงประมาณสัก2
อืม
เมตรครึ่ง ข้างล่างเป็นใต้ถุน ข้างล่างที่เป็นใต้ถุนแล้วก็มีม้านั่งมีอะไรอย่างนี้นะ แต่เป็นกุฏิเล็กๆเมื่อขึ้นไปเนี่ยก็จะพบว่าหลวงตามรณภาพบนเตียง
อืม เออ
บนเตียงนะบนเตียงเนี่ยในภาพก็คือว่า ลักษณะของหลวงตาท่านก็ จำวัดปกตินี่แหละแต่ว่า มีผ้าสังฆติเนี่ยพาดหน้าอยู่
อา
เมื่อเราดูกันทั้งหมดแล้วเนี่ยทั้งพระและทั้งร้อยเวรดูแล้วก็ไม่มีใครสงสัยอะไร
ครับ
เมื่อไม่มีใครสงสัยอะไรก็ทางวัดทางหลวงพ่อเจ้าวาดก็ เคลื่อนย้ายศพหลวงตาเนี่ยมาที่ศาลาสวดศพ
อืม
ก็จะห่างจากกุฏิตรงนี้ประมาณสัก50 เมตร
ครับ
หลังจากนั้นก็จัดพิธีง่ายๆก็คือรดน้ำศพ
ครับ
พอรดน้ำศพเสร็จแล้วก็ พอรดน้ำศพเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ3 ทุ่ม
อืม
ประมาณ3 ทุ่มกว่าเนี่ย ทางร้อยเวรเราอ่ะได้รับการประสานงานมาจาก โรงพักอีกโรงพักหนึ่ง
ครับ
แจ้งให้ทราบว่า เขาอ่ะควบคุมผู้ต้องหาเด็กคนหนึ่งไว้
อืม
และเอาเด็กคนนี้ไปสอบเค้น ได้ความว่า เมื่อตอนเช้าเนี่ย เมื่อตอนเช้าเด็กหลายคน ร่วมกันขึ้นไปขโมยของหลวงตา
ครับ
แล้วก็พอหลวงตาตื่น เด็กก็เลยช่วยกันเอาผ้าอุดปากอุดจมูกหลวงตา
โอ๊ย
น่าจะเป็นสาเหตุนี้แหละหลวงตามรณภาพ
ครับ
ก็ สาเหตุที่เราได้ตรงนี้มาก็เพราะว่า ตอนที่ร้อยเวรเรารับแจ้งประมาณ 6 โมงเย็น
ครับ
แต่ตำรวจสายสืบอีกคนหนึ่งที่ได้ตัวเด็กเนี่ย เป็นโรงพักติดกันเนี่ย ก็คือว่าตอนประมาณสัก 5 โมงเย็นเนี่ย สายสืบคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านวัดนี้
ครับ
พอผ่านวัดเสร็จแล้ว วัดเนี่ยจะเป็นสองฝั่งคลองนะ
อืม
วัดเป็นสองฝั่งคลอง พอข้ามคลองเสร็จอ่ะก็จะมีต้นโพใหญ่ พอผ่านต้นโพใหญ่เนี่ย สายสืบคนเนี้ยก็หันไปเห็นเด็กคนหนึ่ง
ครับ
เดินลอดสะพาน
เออ
ออกมา
เออ
เนื้อตัวมอมแมม
ครับ
แต่เขาคิดยังไงไม่รู้วันนั้นคิดยังไงไม่รู้เขาจอดรถ
เออ
แล้วเขาเดินไปหาเด็กคนเนี้ย
ครับ
เด็กคนเนี้ยตอนนั้นอายุ7 ขวบ
โอ้ 7ขวบเออ
7 ปีเนี่ย 7 ปีเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยไปจับกระเป๋ากางเกงเด็กนะ
เออ
พอไปจับกระเป๋ากางเกงเด็กเนี่ย เห็นเด็กมีเงินจำนวนมาก
โอ้
ตอนนั้นน่ะ ประมาณ สัก10,000 กว่าบาท
ครับ
สายสืบคนเนี้ยก็เลยเอาเด็กไปเค้นก่อน
อา
เอาไปเค้นตั้งแต่ประมาณสัก 5 โมงเย็น เสร็จที่ประมาณสัก 3 ทุ่ม 2-3 ทุ่มประมาณเนี้ยนะ
ครับ
เสร็จแล้วก็มีความเห็นว่า ช่างมันเถอะ
อืม
ให้เด็กเอาเงินไปคืนหลวงตา ก็จบไปนั่นคือความคิดตอนแรก
ครับ ครับ
เขาก็เลยเอาเด็กคนนี้ซ้อนมอเตอร์ไซค์มา แล้วก็ให้เด็กพาไปที่กุฏิหลวงตา
อืม
กุฏิหลวงตาเนี่ย เมื่อไปถึงกุฏิหลวงตากุฏิหลวงตาเนี่ย ประตูปิด ประตูชั้นที่สองปิดนะ
ครับ
หน้ากุฏิจะโล่ง
อืม
ตำรวจเราก็เดินขึ้นไปบนกุฏิเนี่ยเราไปเคาะประตูเรียกหลวงตาหลวงตาก็ตะโกนเรียกแกนะประมาณ 3 ทุ่มก็ตะโกนเรียกแก
อืม
ปรากฏว่าทั้งพระทั้งเณรก็ออกมา
ครับ
บอกตำรวจว่า หลวงตามรณภาพแล้ว
เออ
บอกอ้าวหลวงตามรณภาพแล้วบอกหลวงตามรณภาพแล้วก็เลยพาไปเดินไปที่ศาลา
ครับ
ตั้งศพหลวงตาเมื่อตอนหัวค่ำนะ
ครับ
พอสายสืบคนเนี้ยเห็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็คว้าตัวเด็กคนเนี้ยไว้
อืม
ก็เลยพากลับไปใหม่ พากลับไปเค้นใหม่อีกรอบหนึ่ง
ครับ
เมื่อไปเค้นได้ความว่าเมื่อเช้าเนี่ยประมาณสักตีสี่เนี่ย เด็กกลุ่มเนี้ย7 คน
อา
พากันไป ค้นกุฏิหลวงตาพากันไปลักทรัพย์กุฏิหลวงตา
โอ๊ย ครับ
พอได้ความขนาดนี้นะพอได้ความประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ย สายสืบท้องที่เราเนี่ย
เออ
ก็ไปเอาตัวเด็กคนนั้นมา พอเอาเด็กคนนั้นมาแล้วก็มาซักเด็ก
ครับ
ได้ความว่า เด็กคนเนี้ยรู้เฉพาะบางส่วน
เออ
เพราะ6 คนเรายังไม่เจอตัวเด็กทั้งหมด7 คน
ครับ
เราก็เอาเด็กคนนี้7 ขวบเนี่ย
อา
เอามาคุย มันบอกว่าเรื่องรายละเอียดมันไม่รู้ เด็กคนเนี้ยไม่รู้แต่ว่า
อืม
เมื่อเช้าเนี่ยตอนประมาณสักตี 4เนี่ย
ครับ
มันมีเด็กวัดรุ่นพี่2 คน
โอ้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาในวัด
ครับ
คือที่วัดเนี่ย เด็กวัดสมัยเนี่ย เขาต้องขึ้นทะเบียนวัดไว้ว่าเป็นเด็กวัด
เออ เออ
แต่ว่าเด็กพวกเนี้ย ไม่ได้ขึ้นทะเบียนหรอกเป็นเด็กจรจัดที่มาอาศัยอยู่ในวัดนะ
ครับครับ
มาพักคือตอนเช้าก็จะช่วยหลวงตาบิณฑบาตบ้างหลวงพี่บิณฑบาตบ้างหลวงตาหลวงพี่อาจจะแบ่งตังค์ให้บ้างอะไรอย่างนี้นะ
อืม ครับ
ไอเด็กคนนี้อะไรฝังบ้างตอนตี 4เนี่ย เห็นมีรุ่นพี่มัน2 คนซึ่งอายุคนโตเนี่ย2 คนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
เออ
พอขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาตอนนั้นมัน5 คนเนี่ย5 คนอ่ะนั่งอยู่บริเวณศาลาแล้วเพราะว่ารอหลวงตาประมาณตี
ครับ
5จะบิณฑบาต
อา
คือเด็กพวกเนี้ยเห็นหลวงตาเห็นหลวงพี่รูปไหนเดินออกจากวัดอะนะ
ครับ
ก็จะไปขอถือย่ามถืออะไรคือไปช่วยอ่ะ
อืม
ไม่ได้เจาะจงว่ารูปไหนแล้วแต่สะดวกว่าใครไปเจอวงไหนก็แล้วแต่
ครับ อืม
แต่ปรากฏว่า เด็กคนเนี้ยเด็กที่ตัวเล็กสุดเนี่ย มันเห็นรุ่นพี่มันขี่มอเตอร์ไซค์มาเข้าไปในวัด มันบอกโอ้รุ่นพี่เรารวยแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มันก็วิ่งตามกันนะ
ครับ
วิ่งตามกันไป5 คน พอวิ่งไปเสร็จแล้วเนี่ยไอ้2 คนพอลงจากรถเสร็จมันก็เดินไปที่กุฏิหลวงตานะ
เออ
ตอนแรกไอ้5 คนนี้ไม่รู้ว่าเข้าไปอะไรกันไม่รู้หรอก อยากจะไปดูรถ
ครับ
เห็นว่าก็มีมอเตอร์ไซค์ พอเดินไปที่กุฏิหลวงตาเสร็จแล้วไอ้2 คนอ่ะวางแผนละ1กับ2เนี่ยวางแผนกันละ ก็วางแผนกันมาแต่ต้นว่าจะไปขึ้นกุฏิหลวงตา
ครับ
เมื่อไปที่ถึงกุฏิหลวงตาเนี่ย เห็นหลวงตาปิดประตูแล้วแต่หน้าต่างเปิด
อืม
คนที่หนึ่งเนี่ย ก็เลยให้เด็กเด็กที่อายุน้อยสุดที่7 ขวบเนี่ย
ครับ
ปีนเสาไฟฟ้า
อา
เพื่อไปดูซิว่าหลวงตาน่ะหลับไหม
ครับ
เด็กเล็กสุดเนี่ยมันก็ปีนเสาไฟฟ้านะ
ครับ
ปีนเสาไฟฟ้าแล้วก็ไปชะโงกดูมันชะโงกดูมันมองไปว่าหลวงตาหลับแต่ว่าหลวงตาเปิดทีวีไว้
อืม
แสงทีวีเนี่ยมองเห็นว่าหลวงตาหลับ
ครับ
พอไอ้เด็กเล็กสุดเนี่ยลงมา เด็กคนโต2 คน ก็เลยขึ้นกุฏิหลวงตา
อา
ขณะที่มันเดินขึ้นกุฏิหลวงตาไปที่กุฏิชั้นที่2เนี่ยกลอนประตูหลวงตาเป็นประตูไม้
ครับ
แบบเก่าๆ ก็ไม่ได้ปิดอะไรแน่นหนาหรอกก็แค่เอานิ้วแย่ๆไปก็ปลดกลอนข้างในได้
เออ ครับ ครับ
พอเด็กคนที่หนึ่งคนที่สองปลดกลอน ประตูหลวงตาได้อะก็เข้าไปก็ถือย่ามไปนะย่ามเนี่ยจะแขวนไว้หน้ากุฏิหน้าห้อง
อืม อืม
ถือย่ามคนละใบไป ก็ไอ้คนที่หนึ่งอ่ะมันรู้ว่าปกติหลวงตาเก็บตังไว้ที่ใต้ที่นอน
ครับ
มันก็ยกที่นอนขึ้นแบบเหมือนแอบนะ
เออ
แอบยกที่นอนขึ้นส่วนเด็กอีกคนหนึ่งเนี่ย มันก็ไปทำหน้าที่ที่ไปหยิบข้าวหยิบของเช่นหยิบพวกอาหารแห้งปลากระป๋องอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ในระหว่างที่เด็กคนนี้หยิบ ปรากฏว่าหลวงตาสะดุ้งตื่น
เออ
หลวงตาสะดุ้งตื่นแกก็คงพูดว่าเอออะไรกันอะไรเงี้ย
ครับ
เด็กสองคนเนี่ยก็ตกใจ
เออ
ไอ้คนที่หนึ่งมันก็ไปจับแขนหลวงตาไว้
เออ
ไอ้คนที่สองเนี่ยมันก็ไปจับขาหลวงตาไว้
โอ๊ย
ไอ้สี่คนที่อยู่ใต้กุฏิ สี่คนที่อยู่ใต้กุฏิเนี่ยได้ยินเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกัก
ครับ
ก็วิ่งไปอีกคนหนึ่งวิ่งไปคนหนึ่งนะ
อา
พอวิ่งไปคนหนึ่งแล้วเห็นว่ารุ่นพี่สองคนเนี่ยจับแขนจะจับขาไว้
ครับ
ไอ้คนที่สามเนี่ย มันก็ไปคว้าสังกติที่อยู่ข้างๆหลวงตาเนี่ย
โอ๊ย
ไปปิดปากปิดจมูก
บาปกรรมครับครับ
ไปปิดปากจมูกพอหลวงตานิ่ง ไอ้เด็กสามคนเนี่ยมันก็รื้อที่นอน
เออ
เหมือนว่ายกขึ้นหน่อยๆนะ
ครับครับ
มันก็เจอซองเจอตังค์มันก็ใส่ย่ามใส่อะไรมา พอใส่ย่ามใส่อะไรมาเสร็จแล้วก็ลงจากกุฏิเสร็จเนี่ย ก็พากันเดินไปนอกวัด ทั้ง7 คน
อืม
แล้วก็ไปแบ่งตังค์กัน
ครับ
ไปแบ่งตังค์ไม่ได้แบ่งอะไรเกณฑ์แล้วก็คือเห็นตังค์อยู่ในย่ามก็ต่างคนต่างหยิบนะ
ครับ
ต่างคนต่างหยิบได้ตังค์มาเนี่ยก็แยกย้าย
อืม
พอได้ตังค์มาเช้าวันนั้น7 คนคือแยกย้ายกันไปหมดเลย
ครับ
6 คนไปที่ไหนไม่รู้แต่มีเด็กคนสุดท้ายเนี่ยตัวเล็กสุดนี่แหละ
อืม ครับ
ยังอยู่ในวัด
อา
ไม่ได้ไปไหนยังอยู่ในวัด
ครับ
พอมันยังอยู่ในวัดเสร็จแล้วเนี่ย จนกระทั่งมันตอนกลางวันตอนอะไรมันก็นอนนะ
ครับ
มันก็นอนที่ศาลาแถววัดนี่แหละ
ครับ
จนกระทั่งค่ำมันเดินออกมาแล้วมาเจอตำรวจนี่แหละ
อืม อ๋อ ครับ
ตำรวจเขาก็ เลยเฝ้า จนกระทั่งถึงตีสี่
อืม
พอเฝ้าถึงตีสี่เสร็จปรากฏว่าไอ้6 คนนั่นมา
ครับ
พอ6 คนนั่นมามันมาพร้อมๆกันนะ มันได้เวลาคือประมาณตีสี่มาพร้อมๆกันก็ได้ตัวทั้ง6
อา
คนมา
ครับ
ได้ตัวทั้ง6 คนมาก็เอาไปเค้น ได้ความจากคนที่หนึ่งว่าคนที่หนึ่งอ่ะเคยขึ้นมาขโมยเงินหลวงตาแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ได้เงินไปซื้อมอเตอร์ไซค์
อา
ก็คือมอเตอร์ไซค์คันที่เขาเจอนี่แหละ
โอ๊ย
พอไปขี่มอเตอร์ไซค์ได้1 วันเนี่ยไอ้คนที่สองเห็นเท่
ครับ
ก็เลยซ้อน
อืม
มอเตอร์ไซค์ด้วย พอซ้อนมอเตอร์ไซค์ด้วยก็เลยไปวางแผนกันว่า ถ้าอย่างเนี้ย เราขึ้นไปขโมยเงินหลวงตาอีกดีกว่า
โอ้ ครับ
มันก็เลยเป็นจุดที่มารอบที่สองนี่แหละ
เออๆ
ครับ
ครับ
ทางคดีนะทางคดีไม่มีอะไรก็เด็กก็รับสารภาพหมด
เออ
นะ
ครับ
เมื่อทางคดีได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ย การทำคดี ต้องรวบรวมพยานหลักฐานก็คือต้องสอบพระในวัด
ครับ
การสอบสวนพระในวัดก็คือหาสาเหตุของการตายว่า สาเหตุการตายมายังไงไปยังไงและตายเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะ
ครับ
พอเราสอบพระเนี่ย พระสองรูป
เออ
ยืนยันคล้ายๆกันก็คือว่ารูปที่หนึ่งยืนยันว่า
ครับ
วัดเนี่ยตอนทำวัดคือ8 โมงเช้าวัดเช้าคือทำที่8 โมงเช้า
ครับ
ตอนเข้าไปทำวัดเนี่ยไม่มีธรรมเนียมว่าจะต้องนั่งตรงไหนตรงไหนล่ะพระรูปไหนไปถึงก่อนก็นั่งก่อน
อืม ครับ
อาจจะแยกบ้างที่ว่าอาวุโสอะไรเงี้ย
เออ
มีพระรูปหนึ่งจำได้ว่าเมื่อเช้าเนี่ย เห็นหลวงตามาสวดมนต์ทำวัดเช้าด้วยนะ
เออ
เห็น
ครับ
ส่วนพระอีกรูปหนึ่ง ก็ให้การว่าเมื่อตอนเย็นเนี่ยคือจะทำวัดที่5 โมงเย็น
ครับ
พระอีกรูปหนึ่งบอกว่า ตอนเคาะระฆังทำวัดเย็นน่ะแล้วเดินผ่านกุฏิหลวงตา
อืม
ก็เห็นหลวงตานั่งอยู่ที่บันไดนะ
ครับ
คือปกติหลวงตาถ้าไม่นั่งบันไดก็นั่งใต้ถุนนะประมาณนี้
อา
พระรูปนั้นก็บอกว่า เห็นหลวงตานั่งอยู่ที่บันได
ครับ
ก็ ส่วนนี้ก็ต้องรอผลชันสูตรของแพทย์
ครับ
ต่อมาเนี่ย ผลชันสูตรของแพทย์ ออกมา
ครับ
แพทย์เนี่ยมารับศพจากเราอ่ะแพทย์มาตรวจที่เหตุกับเราตอนนั้นประมาณสัก4 ทุ่มนะ
อา
ประมาณ4 ทุ่ม เมื่อแพทย์มาเสร็จแล้วเนี่ยแพทย์ก็รับศพไปตรวจที่นิติเวชต่อ
ครับ
ผลชันสูตรของนิติเวช สันนิษฐาน
ครับ
ให้การสันนิษฐานว่า
อา
ตาย ก่อนพบศพเนี่ยประมาณ8 ถึง 12 ชั่วโมงถ้าระยะเวลาการตายประมาณเนี้ย8 ถึง
โอ้โฮ ครับ
12 ชั่วโมง
เออ
ซึ่งถ้าเป็น8 ถึง 12 ชั่วโมงก็คือตอนประมาณตี 4:30 ตี 5 ประมาณนี้
ครับครับ
ประมาณนี้ครับ
เออแล้วมีพระอีก2รูปที่เห็นท่านไปทำวัดเช้า
ครับ ครับเห็นทำวัดเช้า
เออ
กับเห็นนั่งอยู่บันไดตอนเย็น
โอ้โฮ คือเรื่องนี้ต้องบอกว่า มันเป็นอุทาหรณ์แล้วมันก็เป็นเรื่องที่มันผมไม่พูดไม่ออกเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆเลยอะเรื่องเวรกรรมบาปกรรมนะ ไอ้เด็กที่ไม่รู้อะไรเนี่ยมันก็มีแต่ว่าไอ้เด็กที่มัน เป็นเด็กไม่ดีอะคือต้องพูดอย่างงี้ครับพี่ประทีปเนาะ
ครับ ครับ
โอ้โฮเพราะว่า คืออื้อฮือ ทำร้ายพระอะครับแล้วก็มาเอาเงินมาเอาทองไปแบบเนี้ย
ครับ
มันทำให้แล้วเรื่องคดีเนี่ยเป็นเด็กอะเนาะบางทีก็เอาผิดอะไรไม่ได้มากใช่ไหมครับ
เด็ก ไม่ได้มากฮะ
เออ
ศาล อบรม
โอ้โฮเนี่ย
เด็กคนนี้พ้นโทษมาหมดแล้ว
โอ้โฮเดี๋ยวนี้
โทษ ครับ
มัน คือเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันอาจจะดูรุนแรงนะครับ
ครับ
เพราะว่า ในคดีอะครับแต่ว่าผมอยากฟังเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของการทำงานของตำรวจเนาะบางทีอะ
ครับ
ประชาชนอย่างผมพวกผมเนี่ยบางทีก็ไม่ได้รู้ตรงนี้นะว่าไอ้การที่ไปซุ่มดูไปจับไปตามนั่นตามนี่เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วทีเนี้ยก็อยากให้ ท่านให้พี่ประทีปนะครับมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเรื่องเนี้ยเคยเล่าใน The Ghost แล้วแหละถ้าใครเคยได้ฟังก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้อยากให้มาเล่าอีกครั้งหนึ่งมันดูจะอาจจะรุนแรงนะครับแต่ว่า พระท่านก็คงจะเป็นจิตที่เมตตาท่านก็คงไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรครับก็ยังมีจิตสุดท้ายที่ไปทำวัตรเช้าต่อเหมือนเดิมอะ
ครับ ครับครับ
โอ้โฮแล้วก็มีคนเห็นนะครับ โอ้โฮ ครับ
ผมเคยถามพระนะกับถามร้อยเวรนะ
ครับ
ตอนที่ไปยกศพหลวงตาตอนนั้นประมาณสัก6 โมงเย็น
ครับ
ถามว่าตอนนั้นนะศพแข็งหรือยัง
อืม
เขาบอกว่าศพยังไม่แข็งนะ
ครับ
จับเหมือนปกตินี่แหละ
เออ
ก็นึกทุกคนก็นึกว่าหลวงตาเพิ่งจะเสีย
ครับ
เพราะว่ามีพระรูปหนึ่งบอกว่าตอนเย็นยังเห็นนั่งอยู่
เออ
อ่า เขาก็ไปยกศพมาก็บอกว่าไม่แข็งยัง
โอ้โฮ ครับ
ไม่แข็งตัว
อืม
จริงๆหลักอะนะถ้าศพอะ เสียชีวิตมาประมาณ12 ชั่วโมงนั้นแข็งแล้วนะ
เออครับๆเออ
แข็งแล้ว แล้วก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญเนี่ยนะ
ครับ
เป็นเรื่องบังเอิญก็คือว่าทั้งร้อยเวรเรา กับทั้งทางวัด
ครับ
ไม่ได้ติดใจอะไรนะ
เออ
ก็เข้าใจว่าหลวงตามรณภาพปกติ
ครับ
เพราะหลวงตาอายุ50 กว่าแล้ว
เออ
และการที่เราไปเห็น ผ้าสังกติพาดหน้านะ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปที่แบบท่านอาจจะห่มเอาสังกติมาพาดหรือว่าปิดตาตอนดูทีวีแสบตาอะไรประมาณนี้
เออ ครับๆอืม
แล้วก็บังเอิญว่าตอนที่เราไปดูที่เกิดเหตุเราถ่ายภาพไว้
ครับ
ก็เลยเอาภาพนี้มาให้เด็กดูว่าตอนนั้นตอนที่เอาภาพปิดหน้าหลวงตาน่ะให้ปิดแบบนี้ไหมบอกเด็กบอกว่าปิดแบบนี้แหละ
เออ เออ
เราก็เลยสันนิษฐานในใจว่าหลวงตาน่าจะมรณภาพตั้งแต่ตอนเช้านี่แหละ
ครับ ครับโอ้โฮ
ครับ
เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเวรกรรมเนาะเด็ก
เป็นกรรม
จะบอกว่าเด็กไม่รู้เรื่องเนี่ยมันก็พูดยากเพราะว่ามันก็เคยทำไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็เกิดการชะล่าใจแล้วก็ทำในสิ่งที่มันต้องบอกว่าบาปกรรมมากๆนะในสิ่งที่ทำเออก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับได้แต่ขอบคุณ ท่านนะครับท่านประทีปแล้วก็ต้องเรียกท่านแล้วกันแล้วก็ตัวผมเองก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเพราะว่าเห็นรูปท่านแล้วเราก็บอกว่าเออ เราต้องเคยเห็นกันนะครับพวกเราต้องเคยเห็นกันนะเห็นท่านกันนะอะโอเควันนี้เราก็
เอามีต่ออีกนิดหนึ่ง
ครับ อาได้ครับ
มีต่ออีกนิดหนึ่ง
ได้ครับ
หลังจากนั้นมานะประมาณสัก3-4
อืม
ปีที่แล้ว ผมไปเจอเด็กเนี่ย3 คน
อ๋อ
ไปเจอมันพ้นโทษมาหมดแล้วนะ
ครับ
ผมไปเจอผมก็ถามมันนะ ถามมันว่ากลัวหลวงตามาหลอกมาอะไรมันบอกมันไม่เคยเห็นหลวงตามาหลอกนะ
ครับ
ตัวพวกเขากลัวนะกลัว
อา
แต่ไม่เคยมีใครฝันเห็นนะ
ครับ โอ้โฮ
เด็กกลัวหมดนั่นแหละแต่ว่าไม่ฝันเลยนะ แล้วก็ผมเคยไปถามที่วัดที่ไรคือตอนหลังๆผมก็ไปทำบุญใส่บาตรที่นี่บ่อยๆนะ
โอ๊ย ครับ
ไม่เคยมีใครฝันเห็นหลวงตาเลยนะ
อืมๆ ครับ
หลังจากฌาปนกิจนะ
ๆครับ ท่าน
หลังจากฌาปนกิจแล้วไม่มีใครเห็นหลวงตาไม่มีอะไร
ครับ
คือท่านเงียบไปเลยมีวันแรกตอนนั้นที่มีคนเห็น
อื
หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรปกติ
ม ครับท่านก็คงจะมีจิตเมตตานะเพราะว่าอายุตั้ง90แล้วก็คงจะบวชมานานแล้วท่านก็คงไม่ได้คิดอะไรนะครับเพราะว่า
ครับ 90 กว่า ครับ
เด็กพวกนี้มันก็กรรมใครกรรมมันเนาะพี่เนาะ
ครับ
ก็ใครทำอะไรก็ได้อย่างงั้นแต่ว่ามันก็เป็นเด็กอะเราก็อาจจะมองได้หลายมุมหลายแง่ ในผู้ใหญ่มองก็เด็กมันไม่รู้เรื่องอะไรมันก็ทำไปมันไม่รู้เรื่องแต่ทีเนี้ยในจิตสำนึกอะครับมันก็อย่างว่าแหละ มันรุนแรงอะครับเนาะ
ครับอีกเรื่องหนึ่งคือตอนนั้นน่ะนะ
ครับๆอา ครับ
ร้านขายมอเตอร์ไซค์มือสองอ่ะ พอรู้เรื่องอ่ะนะ
เออ
ว่าเด็กคนเนี้ยขโมยเงินหลวงตาแล้วไปซื้อมอเตอร์ไซค์ที่ร้านนะ
ครับ
เฮียแกเลิกกิจการเลยนะ
เออ
เฮียแกเลิกกิจการเลย
กลัวความผิด
กลัวเรื่องบาปเรื่องกรรมคือความผิดเนี่ยแกไม่รู้หรอก
เออใช่ๆ
แกก็กลัวเรื่องเวรเรื่องกรรมแกเลิกไปเลยนะ
ครับ เออ
ทั้งที่ร้านนี่เป็นร้านเก่าแก่นะ
อ๋อครับครับท่าน
หลังจากเจอเหตุเนี่ยแกเลิกจากการขายมอเตอร์ไซค์มือสองอ่ะ
เออ แต่จริงๆมันก็ไม่
แต่ร้านนี้มันไม่ได้อยู่ใกล้วัดนะ
เออ ไม่เกี่ยวหรอกจริงๆผมว่าไม่เกี่ยว
ร้านนี้อยู่ห่างจาก
<chuckles>
ไม่เกี่ยวร้านนี้อยู่ห่างจากวัดประมาณ3
เออ
กิโลนะ
เออๆครับๆ
อยู่คนละด้านเลยแต่เฮียคงคิดหนักอ่ะ
อาคงคิดหนักคงคิดหนัก
ก็เลยเลิกกิจการ
ครับๆๆ โอ้โฮเนี่ยครับก็สนุกตามสไตล์ของท่านแหละครับเพราะว่า
ครับ
เรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้มีผีมีอะไรนะครับแต่ว่ามันเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนการทำคดีอะไรเงี้ย
ครับ
เราต้องไม่ได้เคยได้ฟังแน่ๆนะครับคืออยากให้มาเล่าในช่องนะครับก็เป็นเกียรติมากๆครับท่านแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเรื่องใหม่ๆมาเล่ากันอีกนะครับ
มีเยอะมีเยอะแต่ว่าเรื่องผีจริงๆไม่มีแต่ว่าที่อยากเล่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งอะนะ
ครับๆๆครับ อืมเกี่ยวกับ
สืบจากวิญญาณ
โอ้โฮ น่าสนใจเนี่ย่
ไม ยาวนะสั้นไม่ยาวแต่ว่าผมว่าไม่เห็นเองนะผมอ่านจากตำรา
เออ อ๋อ
อ่านจากตำรานี่อ้างอิงได้เลย
ครับ
ผมอ่านตำราผมอ่านหนังสือเรื่องนี้ประมาณ40 ปีที่แล้ว
อาอา
อ้างอิงได้เลย
ไม่ยาวมากใช่ไหมท่าน
ไม่ยาวไม่ยาว
อาไม่ยาวเชิญเลยครับเชิญเลย
อ่า
ครับ
สมัยก่อนก่อนที่ผมอยากจะเป็นตำรวจนี่นะ
ๆอืม
สมัยก่อนมีหนังสืออยู่ฉบับหนึ่งดังมากเลยคู่สร้างคู่สม
ครับ
แต่ผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นอ่ะผมอ่านเรื่องนี้จากหนังสือคู่สร้างคู่สมหรือว่าหนังสืออื่นผมจำไม่ได้
อืม
ซึ่งทุกเดือนเนี่ยเขาจะมีสกู๊ปที่ไปสัมภาษณ์ตำรวจ ว่าเคยทำคดีอะไรมาบ้าง
ครับ
ปรากฏว่าผมก็ไปอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง
อืม
เป็นตำรวจ ในหนังสือบอกเลยว่า ท้องที่สน.วัดพญาไกร
ครับ
ร้อยเวรคนเนี้ย สมัยก่อนเนี่ยร้อยเวรสอบสวนกับสืบสวนเป็นคนเดียวกันสมัยก่อนเราเรียกว่ารองสารวัตรสืบสวนสอบสวน
ครับ
เมื่อรับคดีแล้วก็ต้องออกสืบสวนสอบสวนด้วย
อืม
คดีเรื่องนี้ เช้าวันหนึ่งเนี่ย ร้อยเวรได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงถูกข่มขืนฆ่า
อืม
เสียชีวิตที่ถนนตก
ครับ
ก็ไปดูที่เกิดเหตุ พอไปดูที่เกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ย แกก็สนใจคดีเรื่องนี้นะ
ครับ
แต่แกหาพยานหลักฐานอะไรไม่ได้เลย
อืม
หาไม่ได้สมัยนั้นในยุคที่แกเขียนตำราเนี่ยถนนตกยังเป็นสามล้อถีบ
เออ
สามล้อปั่นสามล้อถีบนี่แหละ
โอ้โฮนานมากครับท่าน
นานมากครับ
ครับ
เป็นสามล้อถีบพอเป็นสามล้อถีบเนี่ยแกก็จนปัญญา
อืม
แกจนปัญญาต่อมามีวันหนึ่งแกฝันนะ แกฝันบอกว่า ให้ไปถามคนถีบสามล้อที่ปากซอย
ครับ
แกก็ไปนะ
อืม
ตอนนั้นแกยศร้อยหมื่นแกก็ไปแกไปถามสามล้อสามล้อบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเลยไม่เห็นจริง
ครับ ครับ
ก็ปกติตอนเช้ามืดแกก็จะมาขี่สามล้อมาแล้วก็จอดที่ปากซอยนี่แหละ
ครับ
แล้วก็รับผู้โดยสาร
อืม
ผู้กองคนนั้นก็ถามต่อว่าปกติ ใคร นั่งสามล้อแต่เช้ามืดเลยใคร
ครับ
สามล้อก็จำได้ว่าปกติจะมีแม่ค้าอยู่คนหนึ่ง
อืม ครับ
จะมานั่งสามล้อเขาเพราะเขามาตลาดเสร็จแล้วซื้อของซื้ออะไรที่ตลาดเสร็จแล้วก็จะมานั่งสามล้อเขานี่กลับบ้าน
ครับ
ร้อยเวรก็ไปพบแม่ค้าคนนี้นะ พอไปพบแม่ค้าคนนี้แม่ค้าคนนี้ตอบไม่ได้อีก
อืม ครับ
ตอบว่าตามวันเวลาที่จะเดินมาเนี่ยปกติตอนเช้ามืดตี 4 ตี 5แกก็จะเดินมาที่ตลาด
อืม
เมื่อซื้อของเสร็จก็จะนั่งสามล้อถีบนี่แหละกลับบ้าน
ครับ
แกก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อืม
พอจำไม่ได้ร้อยเวรก็ หมดปัญญา ต่อมานอนเนี่ยก็ฝันอีก
ครับ
ฝันว่า วิญญาณนี่มาบอกอีกว่า
เออ
ใครเป็นคนทำร้ายอะไรเงี้ยนะ
ครับ
แล้วบ้านอยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนเนี่ย
อืม
ฝันเป๊ะและแกตื่นมาแกจำได้
เออ
แกตื่นมาแกจำได้ผมจำได้หนังสือเล่มนี้เขียนว่าเป็นอำเภอหนึ่ง ของพระนครศรีอยุธยา
ครับ
สมัยนั้นอ่ะแกนั่งรถไฟไปนะ
โอ้
ในฝันเนี่ยบอกให้แกไปลงสถานีไหนสถานีไหนเลย
เออ
แกก็เลยไปกับลูกน้องคนหนึ่ง
ครับ
พอลงจากสถานีนี้เสร็จนะ แกจำหมู่บ้านได้
อืม
ในฝันแกจำได้หมดเลย
ครับ
แกจำหมู่บ้านนี้ได้แกก็ไปถามคนหลังสถานีรถไฟ
อา
คนหลังสถานีรถไฟก็บอกแกให้แกเดินไปตามนี้แกเดินจนเหนื่อย
ครับ
แกเดินจนเหนื่อยแล้วแกก็ไปนอนอยู่ใต้ต้นตาล
อา
ตอนนั้นแกไปสองคนกับลูกน้อง
ครับ
แกก็ไปนอนอยู่ใต้ต้นตาลพอไปนอนอยู่ใต้ต้นตาลเสร็จแล้วเนี่ยขณะที่แกนอนเนี่ยตอนนั้นประมาณสัก4-5 โมงเย็นแล้วนะ ในสมัยก่อนเวลาตำรวจเราจะไปไหนจะประสานเรื่องอะไรจะมักจะไปหากำนันผู้ใหญ่
ครับ
พอแกไปถึงต้นตาลตอนนี้ยังไม่ถึงหมู่บ้านเขานะ
อืม
ห่างจากหมู่บ้านอีกพักหนึ่งอ่ะ
ครับ
แกก็ไปนอนงีบหนึ่งแบบนั่งพักแล้วก็เผลอหลับไปในขณะที่แกเผลอหลับไปเนี่ยวิญญาณก็มาบอกอีกนะ
เออๆ เออ
บอกให้เดินไปที่หมู่บ้านนี้แหละหมู่บ้านเนี้ยเดินไปเลย
ครับ
แล้วไปหาใครหาใครแกก็เดินไปที่หมู่บ้านนี้นะ
เออ
แกเดินไปที่หมู่บ้านนี้เสร็จแล้วแกก็ไปหาผู้ใหญ่บ้านไปหาผู้ใหญ่บ้านเสร็จแล้วแกก็บอกว่าแกจะมาหาคนเนี้ย
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็พาไปพบ พอไอ้นั่นเห็นร้อยเวรไปถึงก็รับสารภาพ
เออ โอ้โฮ รับสารภาพเลย
อันนี้เป็นเรื่องรับสารภาพเลย
ครับ
ข่มขืนฆ่า
โอ้
ครับ
โอ้โฮ
แต่นี่ผมอ่านมาจากหนังสือ
ครับๆๆ
40 กว่าปีแล้วเกิน45 ปี
โอ๊ย เนี่ยเป็นเรื่องราวเก่าๆนะที่
อ่านตั้งแต่เด็ก
คงเขียนบันทึกไว้อะเออเขียนไว้แล้วทีเนี้ย
เขียนไว้ครับเขียนไว้ แล้วก็หนังสือมาลง
อ๋อครับ แหมต้อง ย้อนไปในสมัยแต่ก่อนนะต้องบอกว่ามันเข้มข้นนะในเรื่องของผีวิญญาณ
ผมอ่านมาประมาณปี25
ครับโอ้ 25
25 25 ประมาณนี้
โอ้โฮ
ครับประมาณนั้นหนังสือเล่มนี้ผมเคยอ่าน
ผมเพิ่ง4ขวบครับ <chuckles> ท่าน
ครับประมาณนี้ผมอ่านแล้วผมจำได้
ครับๆอา
มีหลายเรื่องนะแต่ว่า
ครับๆ
เรื่องที่ผมทำส่วนใหญ่แล้วก็ เห็นผีเห็นวิญญาณจริงๆอ่ะไม่มีหรอก
เอ อๆครับผม
แต่จริงๆก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องการทำคดีบ้างนะ
ครับครับ
บางทีบางเรื่องคนเราต้องระวัง
เออ ครับท่าน
เหตุที่มันเกิดเพราะว่าบางทีเราไม่ทันคิด
ครับ
ไม่ทันคิดพอเกิดเหตุปุ๊บมันถึงคิดได้
อืม
ว่าเราควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
ครับ
เนี่ยครับก็เป็นข้อคิดดีๆที่เราก็ปฏิบัติตัวให้ดีนะ
ครับ
อย่าไปอารมณ์ชั่ววูบเพราะว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันบางทีมันก็ไม่สามารถจะแก้ตัวได้แล้วมันก็ทำให้เสียอนาคตนะครับเหมือนที่ท่านประทีปท่านพูดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นข้อคิดเตือนใจกับใครหลายๆคนว่าอย่าทำผิดนะครับก็กรุณาทำเดินในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วกันมันจะได้ไม่มีปัญหาในชีวิตนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับอาวันนี้ต้องบอกว่าขอบพระคุณทั้งสองเรื่องเลยก็เป็นเกียรติกับรายการมากๆครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆให้พี่ประทีปมาเล่าอีกนะครับ
อ่า ได้ได้
อาครับ
โทรมานัดแล้วกันอยากจะให้เล่าเรื่องอะไรมีเรื่องทำนองนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ10
ได้ ได้ครับ
ปีที่แล้วก็มีนะ
เออๆครับๆครับ
เรื่องวิญญาณเนี่ยเกิดขึ้นที่ภาคสองที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับๆนั่นน่ะ
หนังสือพิมพ์ก็เกลียวกราวเหมือนกัน
เออโอ้โฮเนี่ยครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวครั้งหน้ามาเล่านะ
ครับ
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 ครับๆโอเคครับวันนี้
ครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่ประทีปครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ